อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผม เจตนารมณ์ที่แท้จริงของการชักชวนแนะนำธรรม อันนี้มีคำเป็นถามแล้วก็พระนิชิเรนไดชนินก็จะตอบนะครับ ถาม ท่านยืนยันว่าลูกศิษย์ของนิกายสุขาวดีและนิกายเซนจะต้องตกนรกอเวจี นี่แสดงว่าท่านมีจิตใจที่ชอบวิวาท ตัวท่านเองก็เสี่ยงต่อการตกสู่หนทางแห่งโลกอสูร ยิ่งไปกว่านั้น บทการปฏิบัติที่สงบสุขของสัทธรรมปุณฑริกสูตรได้กล่าวไว้ว่า เขาวงเล็บผู้ปฏิบัติแห่งสมัยธรรมปลายไม่ควรยินดีกับการกล่าวถึงความผิดพลาดของผู้อื่นหรือพระสูตรอื่นๆ และไม่ควรแสดงการดูถูกธรรมจารย์อื่น เนื่องจากการปฏิบัติขัดกับข้อความในพระสูตรนี้ จึงถูกสวรรค์ทอดทิ้งมิใช่หรือ ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม1หน้า 283 ถึง 284 ตอบ อาตมาคาดไว้แล้วว่านักบวชผู้คงแก่เรียนในสังคมส่วนมาก คงคิดว่าเรื่องนี้ใครๆก็สงสัยกันทั้งนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ว่าอาตมาจะอธิบายและพยายามเตือนลูกศิษย์ของอาตมาเพียงใด ก็ดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่สามารถข้ามพ้น ข้อความกังขาไปได้ แต่กลับประพฤติตนราวกับอิจฉานติก หรือผู้ไม่เลื่อมใส ด้วยเหตุนี้อาตมาจึงต้องยกข้อความต่างๆ ที่เป็นคำอธิบายของพระเทียนไทย พระเมียวลักษณ์และอื่นๆ เพื่อสยบคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่มีมูลของพวกเขา สองแนวทางของการชักชวนแนะนำธรรมตามลักษณะพื้นฐานกับการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆนี้เปรียบเสมือนน้ำกับไฟ ไฟเกลียดชังน้ำ น้ำรังเกียจไฟ ผู้ปฏิบัติด้วยการชักชวนแนะนำธรรมตามลักษณะพื้นฐานของชีวิตเยาะเย้ยการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติด้วยการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆ ก็เวทนาแนวคิดของการชักชวนแนะนำธรรมตามลักษณะพื้นฐานชีวิต ในสมัยที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยผู้คนที่ไร้ปัญญา และคนชั่วเบื้องต้นจะต้องชักชวนแนะนำธรรมตามลักษณะพื้นฐานของชีวิตก่อน ดังที่มีอธิบายอยู่ในบทการปฏิบัติที่สงบสุข แต่ในสมัยที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีปัญญาชั่วและผู้ที่หมิ่นประมาทธรรมนั้น การชักชวนแนะนำธรรมตรงๆ จะต้องมาก่อน ดังที่มีอธิบายอยู่ในบทภัสทาปริภูตโพธิสัตว์ ดุจยามอากาศร้อนก็ใช้น้ำเย็น หรือเมื่ออากาศหนาวก็อยากจะได้ไฟ ต้นหญ้าต้นไม้เป็นวงวานกับดวงอาทิตย์ ยามค่ำคืนอันหนาวเหน็บจึงต้องทุกข์ทรมาน ตัวตนของน้ำเป็นบริวารของพระจันทร์จึงต้องสูญเสียสถานะเดิมไปเมื่ออากาศร้อน อย่างไรก็ตามในสมัยธรรมปลายต้องใช้ทั้งการชักชวนแนะนำธรรมตามลักษณะพื้นฐานของชีวิต และการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆ ทั้งนี้เพราะมีอยู่สองประเทศ สองประเภทคือประเทศที่ชั่วร้าย กับประเทศที่ทำลายธรรมะ จึงควรพิจารณาให้รอบคอบว่าประเทศญี่ปุ่นในขณะนี้จัดอยู่ประเภทใดกันแน่ พระนิชิเรนไดชนินหักล้างคำสอนของนิกายสุขาวดีและนิกายเซนในสมัยนั้นว่าเป็นคำสอนที่หมิ่นประมาทธรรมซึ่งส่งเสริมให้ผู้คนละทิ้งสัทธรรมปุณฑริกสูตรท่านตำหนิว่าคำสอนเหล่านี้ทำให้ประชาชนต้องตกนรกอเวจีในธรรมนิพนธ์เรื่องเปิดดวงตานี้ท่านเริ่มประเด็นการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆต่อคำถามที่ว่าการที่ท่านไม่ยอมรับนิกายอื่นๆแสดงถึงจิตใจที่ชอบวิวาท และสภาพชีวิตที่เข้าใกล้แห่งหนทางอสูรหรือโลกอสูรและยังกล่าวถึงการยืนยันของผู้ที่ถามว่าเป็นไปได้ทีเดียวที่เทพธรรมบาลพาการทอดทิ้งพระนิชิเรนเพราะท่านยืนการที่จะชักชวนแนะนำธรรมตรงๆเป็นการเพิกเฉยต่อข้อความในสัทธรรมปุณฑริกสูตรบทการปฏิบัติที่สงบสุขบทที่ 14ที่กล่าวว่าเขา วงเล็บผู้ปฏิบัติสัทธรรมผู้ปฏิบัติแห่งสมัยธรรมปลายไม่ควรยินดีกับการกล่าวถึงความผิดพลาดของผู้อื่นหรือพระสูตรอื่นและไม่แสดงการดูถูกธรรมจารย์อื่น ในการปฏิบัติที่สงบสุขนะครับในบทนี้พระศากยมุนีพุทธเทศนาถึงการปฏิบัติที่สงบสุข4ประการให้ลูกศิษย์ของพระองค์เอาใจใส่การเผยแผ่ธรรมที่ถูกต้องในยุคสมัยชั่วร้ายภายหลังการเสด็จปรินิพพานพระมหาธรรมจารย์เทียนไทยของจีนได้สรุปคำบรรยายทั้งหมดของบทนี้ไว้เป็นการปฏิบัติที่สงบสุข4ประการแห่งกายวาจาใจและปณิธานนะครับผม นี่คือตัวอย่างหนึ่งของคำวิพากษ์วิจารณ์ที่โจมตีพระนิชิเรนไดโชนินมาตลอดชั่วชีวิตและไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้คนมากมายคงรู้สึกว่าการตำหนิและการโจมตีนิกายอื่นไม่ใช่ลักษณะของพุทธศาสนิกชนอย่างยิ่งพฤติกรรมเช่นนี้ยังขัดต่อคุณธรรมของชาวญี่ปุ่นซึ่งเชิดชูเรื่องการดำรงอยู่ด้วยความกลมเกลียวในธรรมนิพนธ์ฉบับนี้พระนิชิเรนไดโชนินระบุว่าไม่เพียงนักบวชและลูกศิษย์ของนิกายอื่นจะลุกขึ้นมาต่อต้านท่านเท่านั้น ลูกศิษย์บางคนของท่านเองก็ยังไม่เข้าใจการกระทำของท่านด้วยดังที่ท่านได้เขียนไว้ว่าอาตมา คาด ไว้แล้วว่านักบวชผู้คงแก่เรียนในสังคมส่วนมาก คิดว่าเรื่องนี้ใครๆก็พากันสงสัยทั้งนั้นอยู่แล้วดังนั้นไม่ว่าอาตมาจะพยายามอธิบายหรือพยายามเตือนลูกศิษย์ของอาตมาเพียงใดก็ดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่สามารถ ข้ามพ้นข้อกังขานี้ไปได้ในธรรมนิพนธ์เรื่องเกาะสะดกพระนิชิเรนไดโชนินยังได้ติเตียนอดีตลูกศิษย์ที่หลงผิดไปติดตามผู้คงแก่เรียนและผู้มีอิทธิพลในสมัยนั้นท่านกล่าวถึงพวกเขาว่าพวกเขามีเพียงละทิ้งสัทธรรมปุณฑริกสูตรเท่านั้นแต่ยังสอนอาตมานิชิเรนแล้วคิดว่าตัวเองฉลาดปัญหาสำคัญที่แท้จริงในที่นี้คือพวกเขาเข้าใจผิดๆต่อพุทธศาสนาซึ่งแทรกซึมและฝังรากลึกอยู่ในสังคมอย่างชัดเจนกล่าวคือผู้คนทั่วไปมองพุทธศาสนาเป็นคำสอนที่มุ่งแสวงหาการบรรลุสภาพความสงบสุขภายในที่สมบูรณ์ ซึ่งเรียกว่านิพพานจึงมีแนวโน้มในการแสวงหาการ หนีออกจากโลกแห่งความเป็นจริงจนกลายเป็นเรื่องปกติที่ผู้บำเพ็ญเพียรจะแยกตัวออกไปถือสันโดษตามป่าเขาปรัชญาดังกล่าว ผลักดันให้ประชาชนใฝ่ฝันถึงดินแดนในอุดมคติหรือสวงสวรรค์ที่อยู่ห่างไกลออกไปจากโลกแห่งความทุกข์นี้ตราบใดที่ยังยึดติดกับความคิดเช่นนี้พวกเขาไม่ชอบการต่อสู้ทางจิตวิญญาณที่แท้จริงซึ่งเป็นสาระสำคัญของพุทธศาสนาที่แท้จริง พุทธศาสนาที่แท้จริงมิได้มุ่งค้นหาดินแดนในอุดมคติที่อยู่ที่ใดสักแห่งในจินตนาการตรงกันข้ามกลับเป็นหลักปรัชญาที่ต้องการให้สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงและทำให้สหโลกธาตุที่ทุกข์ยากนี้กลายเป็นโลกแห่งอุดมคติขึ้นมาให้ได้พร้อมกับมอบพลังและช่วยให้พัฒนาความเข้มแข็งของจิตใจและป้อมปราการภายในเพื่อฟันฝ่าพายุต่างๆที่ต่อสู้ท่ามกลางความเป็นจริงในชีวิตประจำวัน ดังนั้นแก่นสารของพุทธศาสนาจึงไม่ใช่การแสวงหาชีวิตที่สงบราบรื่นดุจน้ำนิ่งในสระแต่เพื่อก่อสร้างสภาพชีวิตที่สูงส่ง และซึ่งแม้กระทั่งทะเลที่บ้าคลั่งที่สุดก็ไม่อาจทำลายได้ แม้พวกเราอาจจะพบกับความสุขที่เรียบง่ายไม่มีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นแต่ก็ไม่มีทางที่เป็นไปได้ที่ชีวิตจะหลีกพ้นคลื่น ลมที่ถาโถมพายุฟ้าคะนองอันที่จริงแล้วมีเพียงเฉพาะการดึงเอาความเข้มแข็งภายในชีวิตออกมาขณะที่ฟันฝ่าวัฏวนแห่งอวิชชาและชะตากรรมอย่างไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดเท่านั้นจึงทำให้เราพบความสุขที่แท้จริงเช่นนี้แล้วก็หมายความว่าเฉพาะท่ามกลางการต่อสู้เท่านั้นจึงสามารถพบความสุขการสร้างความสุขที่แท้จริงเพื่อตนเองและเพื่อผู้อื่นจึงจำเป็นต้องมีการต่อสู้ กับความนึกคิดของความเชื่อที่ผิดซึ่งนำพาผู้คนไปสู่ความทุกข์การชักชวนแนะนำธรรมตรงๆก็เพื่อสิ่งนี้ ในการตอบโต้คำวิพากษ์วิจารณ์ที่ว่าการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆเกี่ยวข้องกับจิตใจที่ชอบวิวาทและนำไปสู่หนทางแห่งโลกอสูรหรือโลกอสูรพระนิชิเรนไดโชนินอธิบายว่าการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆเป็นการแสดงความเมตตากรุณาและจิตใจที่ต่อสู้กับความชั่วสิ่งนี้ต่างหากเป็นจิตใจของพระพุทธดังนั้นการชักชวนแนะนำธรรมตรงจึงเป็นการปฏิบัติที่ตรงกับจิตใจและเจตนารมณ์ของพระพุทธและยังเป็นมรรคแห่งการบำเพ็ญเพียรของโพธิสัตว์ในสมัยธรรมปลายการชักชวนแนะนำธรรมตามลักษณะพื้นฐานชีวิตกับการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆ การในการปฏิเสธคำกล่าวหาที่ว่าการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตใจที่ชอบวิวาทก่อนอื่นพระนิชิเรนไดโชนินอธิบายว่าในการบำเพ็ญเพียรธรรม มีการเผยแผ่ธรรม2วิธีคือ 1. การชักชวนแนะนำธรรมตามลักษณะพื้นฐานของชีวิตหรือการชักชวนแนะนำธรรมอย่างค่อยเป็นค่อยไป การชักชวนแนะนำธรรมตามลักษณะพื้นฐานของชีวิตคือการวิธีการเทศนาพุทธธรรมในลักษณะที่ค่อยๆนำพาประชาชนไปสู่ธรรมะที่ถูกต้องตามความสามารถของพวกเขาโดยไม่หักล้างยึดมั่นในทัศนะที่ผิดของเขา แล้วก็กับการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆซึ่งเป็นการหักล้างคำสอนที่ผิดอย่างเข้มงวดซึ่งท่านชี้ให้เห็นว่าการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆเป็นรูปแบบที่ถูกต้องในการบำเพ็ญเพียรพุทธมรรค อย่างไรก็ตามท่านยังได้แจกแจงต่อว่าเนื่องจากวิธีการเผยแผ่ธรรม ทั้งสองแบบมีความแตกต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิง ผู้ที่ใช้วิธีหนึ่งมักจะไม่ยอมรับผู้ที่ใช้อีกวิธีหนึ่ง ดังที่กล่าวไว้ว่าผู้ปฏิบัติการชักชวนแนะนำธรรมตามลักษณะพื้นฐานของชีวิต จะเยาะเย้ยต่อการชักชวนแนะนำธรรมแบบตรงๆ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติด้วยการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆ ก็จะเวทนาความนึกคิดของการชักชวนแนะนำธรรมตามลักษณะพื้นฐานของชีวิต ในที่นี้เราจะมองเห็นความหลงขั้นรากฐานของการยึดติดอัตตาที่ทำให้เกิดการยึดติดมั่นถือมั่นที่ผิด ซึ่งนำมาความขุ่นเคืองไม่พอใจและการปฏิเสธสถานภาพของผู้อื่น พระนิชิเรนไดชินินสรุปว่าทั้งการชักชวนแนะนำธรรมตามลักษณะพื้นฐานของชีวิตกับการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆล้วนเป็นวิธีที่ถูกต้องในการเผยแผ่คำสอนของพระพุทธและอ้างถึงคำกล่าวของพระธรรมจารย์เทียนไทยที่ว่าควรเลือกวิธีที่เหมาะสมกับยุคสมัย จากนั้นท่านก็ได้ให้แนวทางเพื่อใช้ตัดสินหรือเลือกวิธีโดยกล่าว ในสมัยที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยผู้คนที่ไร้ปัญญาและคนชั่วเบื้องต้นจะต้องชักชวนแนะนำธรรมตามลักษณะพื้นฐานของชีวิตก่อน ดังที่มีอธิบายอยู่ในบทการปฏิบัติที่สงบสุข ในสมัยที่เต็มไปด้วยผู้คนมีปัญญาชั่วและผู้ที่หมิ่นประมาทธรรมนั้น การชักชวนแนะนำธรรมตรงๆจะต้องมาก่อน ดังที่มีอยู่ใน บทพระสัทธาปริภูตโพธิสัตว์คำถามที่ยกขึ้นมาถามพระนิชิเรนไดชินินก่อนหน้านี้ได้อ้าง จากข้อความบทการปฏิบัติที่สงบสุขมาตีความการที่พระนิชิเรนไดชินินหักล้างนิกายอื่นๆในยุคนั้นขัดกับเจตนารมณ์ของสัทธัมปุณฑริกสูตรแต่เรื่องนี้มาจากการเข้าใจพระสูตรเพียงส่วนเดียวและตื้นเขินโดยไม่มีการคำนึงถึงคำสอนทั้งหมดโดยรวมการปฏิบัติที่กล่าวอยู่ในบทการปฏิบัติที่สงบสุขซึ่งไม่กล่าวถึงข้อบกพร่องของนิกายอื่นหรือธรรมจารย์อื่นๆและลูกศิษย์นิกายเหล่านั้นวิธีการปฏิบัติในสมัยที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยผู้คนที่ ไร้ปัญญาคนชั่ว คนที่ไร้ปัญญาและคนชั่วหมายถึงประชาชนผู้ไม่รู้ธรรมะเพราะยังไม่รู้จักพุทธธรรมมาก่อนและกระทำผิดไปโดยไม่รู้ตัวซึ่งมิได้ต่อต้านรุนแรงหรือหมิ่นประมาทธรรมซึ่งมิได้ต่อต้านรุนแรงหรือหมิ่นประมาทธรรมที่ถูกต้องซึ่งเป็นผู้คนที่ไม่รู้จักพุทธธรรมตรงกันข้ามกับการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆจึงเป็นวิธีที่เหมาะสมกับประเทศที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีผู้มีปัญญาชั่วและผู้ที่หมิ่นประมาทธรรม ผู้ที่มีปัญญาชั่วและผู้ที่หมิ่นประมาทธรรมหมายถึงประชาชนที่แม้จะรู้จักธรรมะที่ถูกต้องแต่ถูกกิเลสและความหลงครอบงำจึงยึดติดกับคำสอนที่ผิดโดยอธิบายและเผยแผ่คำสอนเหล่านั้นพร้อมกับหมิ่นประมาทและโจมตีธรรมะที่ถูกต้องสำหรับสถานการณ์แบบหลังนี้ในบทพระสัทธาปริภูตโพธิสัตว์ของสัทธัมปุณฑริกสูตรได้อธิบายด้วยการยกตัวอย่างของพระสัทธาปริภูตโพธิสัตว์ผู้ได้ชื่อว่าเพียรพยายามทำความเคารพผู้อื่นแม้จะถูกทำร้ายด้วยกระบองกระเบื้องและก้อนหินวงเล็บสัทธัมปุณฑริกสูตรบทที่ 20 การปฏิบัติของพระสัทธาปริภูตโพธิสัตว์คือการโค้งคำนับต่อผู้คนด้วยความเคารพและทักทายคำกล่าวที่เรียกว่าสัทธัมปุณฑริกสูตร 24 ตัวอักษร สัทธรรมปุณฑริกสูตร 24 ตัวอักษรหมายถึงถ้อยคำที่พระสทาปริภูตโพธิสัตว์กล่าวว่า ข้าพเจ้ามีความเคารพพวกท่านอย่างลึกซึ้ง ข้าพเจ้าไม่กล้าที่จะปฏิบัติต่อพวกท่านด้วยการดูถูกเหยียดหยามหรือจองหอง ทำไมหรือ เพราะว่าพวกท่านทุกคนกำลังปฏิบัติโพธิสัตว์มรรคและจะได้บรรลุพุทธภาวะแน่นอน โดยสรุปคำสอนที่เป็นแก่นสารของสัทธรรมปุณฑริกสูตร ซึ่งสอนว่าประชาชนทั้งหลายล้วนมีธรรมชาติพุทธะอยู่ในชีวิต ท่านปฏิบัติด้วยความเชื่อมั่นไม่หวั่นไหว แม้ต้องพบกับปฏิกิริยาต่อต้านจากการบีฑาผู้ที่อวดดีในหมู่ผู้ปฏิบัติศรัทธา 4 ประเภทได้แก่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ความภาคเพียรที่ไม่ท้อถอยของท่านในการประกาศความจริงอย่างกล้าหาญเปรียบได้ว่าเป็นการหักล้างความเชื่อผิดๆของผู้คนทั้งหลายด้วยเหตุนี้บทพระสทาปริภูตโพธิสัตว์ของสัทธรรมปุณฑริกสูตรจึงเป็นการสอนเรื่องการชักชวนแนะนำธรรมตรงๆ จงเลือกวิธีเผยแผ่ให้สอดคล้องกับยุคสมัย เห็นได้ว่าการเลือกวิธีเผยแผ่ธรรมทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับยุคสมัย แต่สิ่งที่พูดนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายถึงช่วงเวลาตามประวัติศาสตร์ หากแต่เป็นการบรรยายในยุคสมัยต่างๆ หรือแนวโน้มทั่วไปของสังคมนั้นๆ ซึ่งก่อตัวขึ้นตามปัจจัยต่างๆ แนวคิดและระบบความเชื่อของผู้คนส่วนใหญ่ ทัศนคติและแนวทางการปฏิบัติของประชากรในท้องถิ่นนั้น ตลอดจนสภาพสังคมและสภาพแวดล้อมทั่วไปที่เป็นอยู่ เราลองมาดูสถานการณ์ในสมัยพระนิชิเรนไดชนิน ตามที่ท่านได้กล่าวไว้ในธรรมนิพนธ์นี้ นิกายที่นิยมแพร่หลายได้แก่ นิกายมนตรยาน นิกายอวตังสกะ ซึ่งแอบนำเอาบางส่วนของปรัชญาธรรมแห่งหนึ่งขณะจิตสัมพันธ์ของสัทธรรมปุณฑริกสูตร รวมเข้าไว้ในความหมายและแนวคิดของคำสอนแต่ไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง นอกจากนี้ยังมีนิกายสุขาวดีและนิกายเซนที่ได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางในสังคม ยุยงประชาชนให้ละทิ้งสัทธรรมปุณฑริกสูตร จึงเป็นยุคสมัยที่ถูกครอบงำด้วยความสับสนว่าคำสอนใดเป็นคำสอนที่ถูกต้องแท้จริง คำสอนใดเป็นคำสอนชั่วคราว ผลสุดท้ายจึงทำให้คำสอนพระพุทธเรื่องการบรรลุพุทธภาวะของประชาชนทั้งหลายถูกปิดบังไว้ นอกจากนี้พระนิชิเรนไดชนินยังหยิบยกปัญหาที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในสมัยก่อนกล่าวคือบุคคลผู้ที่มีหน้าที่จะพิทักษ์รักษาธรรมะที่ถูกต้องของสัทธรรมปุณฑริกสูตรกลับเป็นผู้ที่ทำลายพุทธศาสนาเสียเอง ท่านจึงเขียนตำหนิติเตียนว่านักบวชผู้คงแก่เรียนของนิกายเทียนไทยและนิกายมนตรายานล้วนประจบสอพออุปถากของนิกายสุขาวดีและนิกายเซนเหมือนสุนัขกระดิกหางให้เจ้าของหรือหวาดกลัวพวกเขาราวกับหนูกลัวแมว ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกทีนะครับ